สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากเพื่อนๆได้บทพิสูจน์อันยาวนานใช่ไหมครับ กับ 3 ชิ้นที่เห็นใช่ไหมครับ มุมแล้วก็ขาของดาวทั้งสองข้าง ไปทีละหน้าทีละหน้าถูกต้องใช่ไหมครับ จากวิดีโอที่แล้วนะครับ เอาละครับ เมื่อเราได้ทุกอย่างพร้อมนะครับทำมาตามวิดีโอทุกขั้นตอนแล้วนะครับ จากนั้นสิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือมุมในลักษณะนี้นะครับ ก็คือมุมที่ต่อขึ้นมาจากขาดาวใน part ที่แล้วนั่นเองนะครับ มุมในลักษณะนี้นะครับ เมื่อทำเสร็จทุกหน้านะครับ เราก็จะมาทำต่อด้วยปีกของดาวนะครับ ก็คือแขนของดาวในลักษณะนี้นะครับ ทุกหน้าเลย เอาละครับเพื่อนๆ จากนี้เราก็ควรจะรู้ก่อนใช่ไหมครับว่าเราควรจะจับรูบิกในลักษณะไหนใช่ไหมครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ขาวจะอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างใต้สุด และมองให้เป็นหน้าคนนะครับสองตาแบบนี้ มีศีรษะนะครับ แล้วก็หันหน้าตัวเองเข้าหาดั้งจมูกแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ผมจะดูก่อนนะครับว่าตำแหน่งของผมตรงนี้นะครับ ควรเป็นสีอะไร ก็คือสีม่วง สีฟ้า สีส้มใช่ไหมครับ จะต้องนำม่วงฟ้าส้มมาไว้ที่หัวคิ้วตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตรงจุดนี้นี่เองนะครับ ผมจะผลักสีนี้นะครับ ขึ้นไปที่ตำแหน่งแกน U นะครับ แต่ผมก็จะต้องดูด้วยนะครับว่าสีที่ผมเล่นไว้ในวิดีโอ part ที่แล้วนะครับ พังหรือเปล่านะครับ อย่าลืมเก็บด้วยนะครับ แบบนี้สังเกตว่าไม่เสียหายนะครับ ตอนนี้ชิ้นดังกล่าวนะครับ ก็อยู่ที่หัวคิ้วแล้วนะครับ ก็คือตรงกลางเลยนะครับ ตรงดั้งจมูกตรงกลางเลยนะครับ วิธีที่จะนำชิ้นดังกล่าวนะครับ ลงมานะครับ มีวิธีง่าย ๆนะครับ ดังนี้ทำตามผมได้เลยนะครับนำชิ้นที่เราจะเล่นนะครับ ไปไว้ที่ปลายคิ้วด้านซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ หมุนตาขวาขึ้นมาครับ หรือ R ขึ้นนั่นเอง 1 ครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นตัว U นะครับ ผลักไปด้านขวา 1 ครั้ง เพื่อนๆจะสังเกตว่าสีนั้นไม่ต่อเรียงกันนะครับ ถ้าไม่ต่อเรียงกันแบบนี้นะครับ ให้ผลักแกน U นะครับ ไปด้านขวาอีก 1 ครั้งนะครับ จากนั้นบิดตาขวาลงครับทำเหมือนเดิมครับทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเรียงนะครับ เอาไปไว้ที่หัวคิ้วด้านซ้ายแบบนี้นะครับ R ขึ้น U มาทางด้านขวา เรียงไหมครับ ถ้าไม่เรียงนะครับ ถ้าไม่เรียงสวยงามก็ U ไปทางด้านขวาอีก1ครั้งก่อนที่จะเอาลงนะครับทำเหมือนเดิมครับ เอาไปไว้ที่คิ้วด้านซ้าย แบบนี้ จากนั้นตาขึ้น เอาคิ้วเข้ามานะครับ ถ้าเรียงสวยงามแบบนี้นะครับ ก็บิดลงไปได้เลยเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ เรียงต่อสวยงามนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ เราจะทำชิ้นปีกเลยก็ได้นะครับ แต่ผมจะขอทำเป็นมุมก่อนนะครับ มุมนี้นะครับ สีเหลือง สีเหลืองส้มแล้วก็เขียวนะครับ เจอแล้วนะครับอยู่ข้างบนนะครับตรงนี้นะครับ เอาละครับทำเหมือนเดิมนะครับนำชิ้นดังกล่าวนะครับไปที่ ตาซ้ายใช่ไหมครับหรือคิ้วของตาซ้ายนั่นเองนะครับด้านบนนะครับตรงนี้นะครับ โอเคจากนั้น ตาขวาขึ้น แล้วก็ปัดเข้ามาครับ เรียงสวยงามไหมครับถ้าไม่สวยเอาไปด้านขวาอีกหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลง จากนั้นทำเหมือนเดิมครับ เรียงต่อสวยแล้วนะครับบิดลงได้เลย สวยงามนะครับ หน้าต่อไป อ๋อด้านนี้ต่อแล้วนะครับ ฉะนั้นข้ามได้เลยหน้าต่อไปครับสีอะไรครับสีชมพูสีขาวครีมแล้วก็แดงชมพูครีมแดง นะครับชมพูครีมแดง อยู่ตรงนี้นะครับเจอแล้วนะครับผลักมาที่ตำแหน่งดั้งจมูกก่อนนะครับเพื่อเป็นการเช็คนะครับ หลังจากนั้นทำเหมือนเดิมครับ ถ้าไม่สวยเอาไปด้านขวา ต่อสวยแล้วนะครับเอาลงมา หน้าต่อไปครับขาวครีมกับสีฟ้าใช่ไหมครับ แล้วก็เขียวเข้มด้วยนะครับขาวครีมแล้วก็สีฟ้า เจอแล้วนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยครับ เอาไปไว้ที่คิ้วซ้ายใช่ไหมครับ สวยงาม หน้าต่อไปครับหมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วนะครับตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือการทำ ชิ้นแขนของดาวหรือชิ้นปีกของดาวนะครับณตำแหน่งเหล่านี้นะครับ เริ่มจากสีใดก่อนก็ได้นะครับ โดยให้ขาวอยู่ที่พื้นเหมือนเดิมนะครับ และมองเป็นหน้าคนเหมือนเดิมมองก็หาดั้งจมูกแบบนี้นะครับขั้นตอนนี้นะครับเราจะทำเหมือนในวิดีโอที่2เลยนะครับก็คือนำชิ้นที่เราจะเล่นนะครับไว้ฝั่งตรงข้ามกับด้านที่เรามองนะครับ ตอนนี้ผมต้องหาสีฟ้าส้มใช่ไหมครับ เจอแล้วนะครับสีส้มฟ้านะครับ แต่เพื่อนๆจะสังเกตว่าสีส้มฟ้าตรงนี้นะครับไม่สามารถออกได้ง่ายๆนะครับเพราะชิ้นอื่นจะพังไปด้วยนะครับฉะนั้นผมจะเอาชิ้นสีเขียวชมพูนะครับเข้ามายังตำแหน่งที่ถูกต้องก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วนะครับอย่าลืมมองให้เป็นหน้าคนและมีดั้งจมูกแบบนี้นะครับและหันหน้าเข้าหาเราเสมอนะครับจากนั้นนำสีที่เราจะเล่นนะครับไปไว้ฝั่งตรงข้ามกับด้านที่เรามองเหมือน EP ที่2เลยครับ จากนั้นดูนะครับว่าสีอะไรอยู่ปีกนอกสีเขียวนะครับอยู่ด้านซ้ายมือบิดเข้าหาสีเขียวแกนหลักหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับสีอะไรอยู่ปีกในครับสีชมพูสีชมพูอยู่ด้านไหนครับอยู่ด้านขวาฉะนั้นเริ่มสูตรขวานะครับ R ขึ้น U ขวา R ลง U ขวา L ขึ้น U ซ้าย L ลง สำเร็จแล้วนะครับชิ้นปีกเมื่อสักครู่ก็จะถูกดีดออกไปข้างนอกแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นหน้าเดิมนะครับ ก็คือหน้าฟ้าส้มถูกไหมครับ ชิ้นปีกอยู่ข้างบนแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับมองให้เป็นดั้งจมูกนะครับ มีตาสองตานะครับ แบบนี้นะครับ หันหน้าเข้าหาตัวเองนะครับ จากนั้นนะครับนำชิ้นที่เราจะเล่นไปไว้ฝั่งตรงข้ามกับด้านที่เรามองแบบนี้นะครับ มาดูนะครับว่าสีอะไรคือสีปีกด้านนอก สีฟ้านะครับ บิดเข้าหาสีฟ้าแกนหลักหนึ่งครั้ง จากนั้นเล่นสีด้านไหนครับ ด้านสีส้มนะครับ ก็คือด้านขวา สูตรขวานั่นเองนะครับ R ขึ้น U มาทางด้านขวา R ลง U มาทางด้านขวา L ขึ้น U มาทางด้านซ้าย L ลง เรียบร้อยครับ ต่อสวยงามแล้วนะครับ ปีกดาวชิ้นต่อไปครับ ส้มเขียว อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นำชิ้นดังกล่าวนะครับ ไปไว้ฝั่งตรงข้ามกับด้านที่เรามอง สีอะไรปีกนอกครับ สีเขียวอยู่ไหนครับ อยู่ขวามือบิดมาขวาครับ จากนั้นเล่นสูตรที่สีส้มนะครับ ก็คือซ้ายมือนั่นเอง เริ่มสูตรครับ L ขึ้น U มาทางด้านซ้าย L ลง U มาทางด้านซ้าย R ขึ้น U มาทางด้านขวา R ลง ต่อเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ หน้าต่อไปครับ เขียวชมเรียบร้อยแล้ว หน้าต่อไป ด้านนี้ครับ ชมพูกับขาวครีมนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ มองเข้าหาดั้งจมูกนะครับ แล้วก็เอาตัวที่เราจะเล่นนะครับ ไปไว้ฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ จากนั้นดูครับสีปีกนอกคือสีชมพู บิดเข้าหาสีชมพูหนึ่งครั้งครับ จากนั้นเล่นสูตรด้านใดครับ เล่นสูตรด้านที่มีสีครีมนั่นเองนะครับ ก็คือสูตรขวานะครับ ตามสูตรเลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ต่อแล้วนะครับ ต่อไปครับ ขาวครีมกับสีฟ้านะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้ฝั่งตรงข้ามแบบนี้นะครับ จากนั้นสีปีกด้านนอกคือสีฟ้านะครับ บิดเข้าหาสีฟ้าหนึ่งครั้ง และเล่นสูตรที่สีครีม ก็คือแกนหลักฝั่งนี้สูตรซ้ายนะครับ L ขึ้น U มาทางด้านซ้าย L ลง U มาทางด้านซ้าย R ขึ้น U มาทางด้านขวา R ลง เรียบร้อยครับ ต่อแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อแล้วนะครับ ทุกหน้านะครับ เป็นอันสิ้นสุดสำหรับวิดีโอนี้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ